ชื่อนายบรรหาญ สิงคิบุตร จบการศึกษาจากระดับปวสจากวิทยาลัยเกษตรกรรมยโสธร ปีการศึกษา สามสิบ หลังจากนั้นก็ได้เข้ามาทำงานกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ โดยทำงานที่ไทยระยะหนึ่ง แล้วก็ออกไปที่ประเทศอินเดีย สอง ปี ประเทศบังกลาเทศ สิบแปด ปี แล้วก็สุดท้ายมาอยู่ที่ประเทศเวียดประเทศบังสามปี เพิ่งเกษียณอายุราชการมาไอ้โทษครับ เพิ่งเกษียณมาเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ได้ไปทำงานในพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ หลังจากทำงานเสร็จแล้วก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แล้วก็ต่อยอดด้วยรัชกาลที่สิบนำมาใช้ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็เป็นโคกหนองนาประยุกต์ เพื่อที่จะ ผลิตอาหาร ไว้ในครัวเรือนนะครับ ก็เป็นต้นแบบสำหรับ ที่เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง โดยได้รับให้เป็น ศูนย์สพกของตาทอง และก็เป็นปราชญ์ ของกอรมน จังหวัดยโสธรครับ แรงบันดาลใจก็ได้แบบอย่างจากที่เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบท่านทรงออกเยี่ยมเยียนราษฎรตามพื้นที่ชนบท แล้วก็ได้ แนะนำได้มีพระราชดำริให้ทำเกษตรพอเพียง เพื่อที่จะพึ่งตนเองได้ ใน ระดับครอบครัว นะครับผมก็เลยได้ น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้ มาทำของตัวเอง เพื่อที่จะให้เกิดมีแหล่ง ที่ปลอดภัย แล้วก็พึ่งพาตนเองได้ ยึดหลัก เศรษฐกิจพอเพียงก็คือหลักห่วงสองเงื่อนไข ที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมก็คิดว่าถ้า เราได้นำมา ปฏิบัตินำมาทำจริงลงมือทำตามหลักที่ไปเรียนมาจากวิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยี ด้วยปรัชญาที่ว่า ปฏิยัติปฏิบัติปฏิเวท ก็คือเรียนรู้แล้วเอามาทำจริงนะครับ หรือภาษาอังกฤษที่ learning by doing ก็จะเกิดผลลัพธ์ที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข ครับผม